Vaseline Gluta-Hya มีไฮยาลูรอนถึง 10 เท่า ช่วยให้ผิวฉ่ำ glow ใสเด้ง มีคอลลาเจนถึง 70 boost ความยืดหยุ่นผิวให้ผิว firm กระชับ วาสลีนเจลลี่ช่วยล็อกความชุ่มชื่นล้ำลึกในผิว ตัวนี้เนี่ยช่วยบำรุงให้ผิวดูอ่อนวัยลดอายุของผิวได้ หมดปัญหาเรื่องผิวแก่ผิวหย่อนยานผิวไม่ firm หรือว่าปัญหาผิวที่มีริ้วรอย รวมถึงผิวหมองคล้ำด้วยอายุที่มากขึ้น สูตรนี้คือเอาอยู่เลยจริงๆ อยากให้ลองดูเลย หลังจากที่ทดลองใช้มาเป็นอาทิตย์แล้วสังเกตได้ว่าผิวจะชุ่มชื่นขึ้น มีความฉ่ำวาวยิ่งกว่าเดิม พอเจอแดดยิ่งดูผิวใสเหมือนคนดูแลผิวมาเป็นอย่างดี กลิ่นก็หอมอ่อนๆด้วย ตัวนี้ทำให้ผิว firm กระชับระดับหนึ่งเลย ถ้าทำควบคู่กับการออกกำลังกายด้วย น่าจะยิ่งเป๊ะปังค่ะ ยังไงไปทดลองกันดูด้วยตัวเองดีกว่านะ